ผมมีรถ สอง คันมาแนะนำในรุ่นเดียวกัน แบรนด์เดียวกัน TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด โฟร์ Wheel TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า สวัสดีครับ เจอกันแล้วผมสำหรับผมครับเซลโฟโอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้ผมมีรถ สอง คันมาแนะนำในรุ่นเดียวกัน แบรนด์เดียวกัน แต่ข้อแตกต่างมีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ คันแรกครับ TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบหก คันที่ สอง ครับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ สอง คันนี้เป็นยังไงบ้าง เรามาดูที่ตัวรถครับ สอง คันนี้ครับ ดูจากภายนอกเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับผม อย่างเดียวที่แตกต่างคือเครื่องยนต์ครับ คันสีดำของผมเนี่ยจะเป็นเครื่อง โฟร์ Wheel นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดแปด ส่วนคันสีขาวเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมจะไม่เป็น โฟร์ Wheel นะนะครับ ข้างนอกทุกอย่างเหมือนกันหมด ไม่มีอะไรแตกต่าง เรามาดูด้านในครับ สอง คันนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว สองจุดแปด โฟร์ Wheel เนี่ย เบาะนั่งนะครับจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ เบาะนั่งเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ มาดูที่ฝั่งคนขับครับ ข้อแตกต่างก็คือว่า ตัวเครื่อง สองจุดแปด เนี่ยจะมี cruise control มาให้พร้อมกับ Paddle Shift นะครับ ติดตั้งมากับตัวรถเรียบร้อยเลยนะครับ อีกอย่างที่สำคัญก็คือว่า ตัวที่เป็น โฟร์ Wheel เนี่ย จะมีปุ่มหน่วงความเร็วขนาดลงเขาให้มาด้วยนะครับ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้ทั้งสองคัน แยกส่วนจากตอนหลังอย่างชัดเจนนะ ด้านหลังเนี่ยจะปรับได้แบบแยกส่วนเลย เพิ่มลมแอร์จากด้านหลังก็ใช้แล้วแต่คนนั่งหลังเขาต้องการนะครับผม หน้าจอครับเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วทั้ง สอง คันนะครับ พร้อมกับแผนที่นำทางติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบลูทูธสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างรถคันนี้มีให้คล้ายๆกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับแอร์เนี่ยแยกส่วนจากตอนหน้านะ ที่ปรับแอร์เนี่ยอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผมภายในรถเนี่ยรอบคันรถคันนี้ภายในรถด้วยนะ เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งคันนะครับผมมาพร้อมกับปลั๊กไฟบ้านอยู่ด้านล่างนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นไฟแบบ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ เรามาดูด้านหลังครับ รถคันนี้ครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะ กระโปรงหลังเนี่ยเราจะเปิดกับรีโมทก็ได้ หรือจะกดปุ่มจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมกดให้ดูอ่ะกดแค่ครั้งเดียวนะ ระบบจะเปิดให้แบบอัตโนมัติเป็นไฟฟ้าขึ้นมาเลยนะครับ เป็นไง นี่นะครับ สามารถตั้งระดับความสูงได้นะครับผมมาดูด้านในครับ เบาะเนี่ยพับซ้ายขวาเป็นแบบนี้นะ กว้างขวางแน่นอนครับคันนี้เนี่ยเอาไปใช้แบบ รถอเนกประสงค์ใช้ในครอบครัวสุดยอดมากครับ มาดูที่ขนาดยางนะครับทั้งสองคันครับ ใช้ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด อันนี้เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเนี่ยครับ สองห้าสิบ สิบแปด ทั้งสองคันนะครับ มาสรุปครับทั้งสองคันครับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า ครับ และ TOYOTA FORTUNER โฟร์ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบหก ครับ ทั้งสองคันเนี่ยผมบอกเลยว่าขายในราคาที่เท่ากันครับ หนึ่งล้านแป แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับย้ำอีกครั้งครับหนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพัน นะครับทั้งสองคันเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการใช้งานมากขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของผู้ซื้อครับว่าเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนชอบแบบไหนจัดคันนั้นครับและอีกอย่างหนึ่ง จัดได้เต็มฟรีดาวน์ทั้งสองคันนะครับผมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามโอเคคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับและพบกันใหม่ครับกับเซลโฟโอเคคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ขอบคุณครับ